ฉันไปอ่านนิยายฆาตกรรมเรื่องหนึ่งมาค่ะ และปรากฏว่านักเขียนคนนั้น เขาเป็นผู้ก่อเหตุซะเองนะคะ โอ้ ฉันจะบ้า มันจะเป็นยังไงคะทุกคน ถ้านักเขียนที่เราติดตามเขาเขียนงานออกมาดีมาก ดีจนน่าขนลุกสมจริงจนน่ากลัว อ่านไปก็เสียวหลังวาบไป เหตุการณ์ฆาตกรรมทั้งหลายแหละก็บรรยายละเอียดราวกับอยู่ในที่เกิดเหตุหนำซ้ำนิยายตอนล่าสุดที่เขียนจบมันก็พอดีกับที่เกิดเหตุการณ์ครั้งล่าสุดไปด้วย โอ้ตายแล้ว ถ้าอยากจะรู้ว่านักเขียนเป็นฆาตกรหรือไม่ ก็สามารถติดตามได้ที่นิยายเรื่อง EITHERฉันหรือใครในคืนฆาตกรรม
ส่งกำลังใจให้ Lighter Swaggirl ได้ด้วยการกด Super Thanks และกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Lighter Swaggirl มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปอีกได้นะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่รัก รักนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันฟริโอนานะคะ วันนี้ทุกคนจะต้องอยู่กับฉันไลเตอร์สแวกเกิลไม่ได้มานะคะ ทุกคนต้องอยู่กับฉันฟริโอนาค่ะ วันนี้ฉันมาพร้อมกับนิยาย thriller ฆาตกรรมแบบหักมุม ขอสวมบทเป็นเชอร์ล็อกโฮมสาวท่านหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาติดตามคดีหนึ่งกันค่ะ พอดีฉันไปเจอเรื่องหนึ่งมา คุณไลท์เขียนสนุกมาก ลุ้นระทึกจิกหมอนน่าติดตามสุดๆ ฉันนะคะชอบมากที่มันพีคมากค่ะทุกคน เรื่องราวนี้นะคะ ค่อยๆคลายออกมาให้เราเข้าใจแบบตะลึงสุดๆ มันสนุกวางไม่ลงจริงๆนะคะ กับนิยายเรื่อง EITHER ฉันหรือใครในคืนฆาตกรรม จากนักเขียนนามปากกาไวโอล่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ฉันขอเริ่มเปิดคดีเลยก็แล้วกัน เปิดมาด้วยความลึกลับชวนอยากรู้มากค่ะทุกคน เพราะเปิดเรื่องมานะคะ เพื่อนของแม็กก็เมาค่ะว่านิยายเรื่องนี้สนุกมากเลย แล้วก็ดันไปเหมือนกับคดีฆาตกรรมเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะ ด้วยความแบบตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าคนเขียนนะคะ เล่าได้ละเอียดยิบทุกขั้นตอนเลยค่ะ แม็กก็ไม่ได้สนใจหรอกนะคะ แต่เพื่อนเขาเนี่ยนะคะว้าวหายสุดๆเลยนะคะว่าเฮ้ย มันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะเพื่อน เพราะว่ามันสมจริงมาก เพื่อนก็เล่าต่อค่ะ แม็กเริ่มสนใจขึ้นมา ขอขึ้นคำเตือนนิดหนึ่งนะคะว่ามันน่ากลัวนะคะนิยายเรื่องนี้ ใครกลัวเกี่ยวกับการบรรยายการฆาตกรรมแบบละเอียดเลือดสาดเนี่ยนะคะ ก็ แนะนำให้ save ใจตัวเองกันนิดหนึ่งนะคะ คุณไลก็ได้ขึ้นคำเตือนไว้ให้แล้วนะคะ กรุณาอ่านคำเตือนก่อนเริ่มอ่านนะคะทุกคน กลับมาต่อค่ะ เพื่อนก็เล่าอีกค่ะว่ามันไม่ได้เหมือนแค่คดีเมื่อ10 ปีที่แล้วนะ คดีเมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็ด้วยมันเหมือนมากนะคะ เขาก็เมาส์กันต่อค่ะว่า หรือว่าคนเขียนจะเป็นคนทำการฆาตกรรมซะเอง อ่ะ ยังไง พอทำการฆาตกรรมเสร็จแล้วก็มาเขียนนิยายต่อเหรอก็น่าคิดนะ สุดท้ายเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรต่อก็แยกย้ายกันไปแต่แม็กก็วนคิดถึงเพราะนิยายมันเขียนจบก่อนเกิดเหตุ2 วันเองความอยากรู้ทำให้เขาไปที่ห้องสมุดแล้วก็หาข้อมูล ค้นหาชื่อนักเขียนคนนั้นแล้วเริ่มอ่านนิยายเองขนลุกมากทุกคนมันหลอนและก็เสียวตุยมากนะฉันแบบโอ้อะไรมันถึงน่ากลัวขนาดนี้ขอคนใจแข็งมาอ่านนะคะมาทดสอบจิตใจกันฉันขอท้าเลยว่าคุณจะกลัวมันสักแค่ไหนพอแม็กได้อ่านเสร็จเพื่อนก็โทรมาค่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะที่เกิดเหตุคือหอพักใหม่ที่แม็กกำลังจะย้ายไปอยู่เอาแล้ว แค่บทนำก็ขนลุกซู่แล้วทุกคนไม่ใช่นิยายเซลแต่ก็เซลมากเพราะว่ากลัวว่าตัวละครจะตุยต่อมาก็เป็นการเล่าเรื่องของคาเมลอนนะคะเขาเป็นตำรวจกำลังคุยกับเพื่อนเรื่องคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อ2 วันก่อนคุณใช่ไหมคะและใช่ค่ะคดีเดียวกันกับที่แม็กคุยกับเพื่อนแต่มันพิเศษกว่านั้นก็คือแต่คาเมรอนนะคะคือคนรักของแคลร์ฆาตกรคดีดังเมื่อ10 ปีก่อน จะว่าเป็นคนรักก็ไม่เชิงเพราะว่าเขารักแค่อยู่ข้างเดียวนะคะโอ้ my god มันเละตุ้มเสะกันไปมากเลยค่ะงานนี้นะคะเขาก็เล่าค่ะว่าแคร์เนี่ยฆ่าใครบางคนไปอันนี้ขอไม่บอกนะคะต้องไปอ่านเองแล้วคุณจะรู้ว่าแคร์ฆ่าใครไปเสร็จแล้วคดีก็ได้ถูกตัดสินค่ะแต่ว่าเธอพ้นจากความผิดแล้วได้ถูกตัดสินให้ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลจิตเวชแทนเขาบอกว่าเธอมีอาการทางจิตแต่คาเมรอนก็คือรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงค่ะเธอทำอะไรเขาก็คิดว่าเธอไม่ผิดและก็ยังรักเธอมาตลอด10 ปีที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงตอนนี้เจมส์นะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยมันมีนักเขียนเขียนถึงการฆาตกรรมเมื่อ10 ปีที่แล้วแล้วก็มา2 วันก่อนด้วยคาเมรอนก็บอกว่าเหรอ ก็ปกตินะฉันคิดว่าตาคนนี้นี่พิรุธมากนะคะทุกคนแอบสงสัยมากนะคะว่าเขาอาจจะมีส่วนร่วมอะไรหรือเปล่าเขาก็เลยกังวลกับสิ่งที่เพื่อนพูดมานะคะแต่ว่าเขาก็ต้องทำเป็นไก่ทำแกล้งไม่เก็ตว่าที่เพื่อนพูดมายกเรื่องทั้งหมดขึ้นมาพูดเนี่ยต้องการอะไรแล้วก็เล่าอีกว่าแคร์น่ะไม่ใช่ฆาตกรตัวจริงคือแต่คาเมลอนเนี่ยนะคะไม่เชื่อว่าแคร์เป็นคนทำอย่าง บริสุทธิ์ใจเลยนะคะอันนี้ก็ต้องไปอ่านเองอีกทีนะคะว่าเขาเข้าใจว่ายังไงนะคะคือเขาเล่าละเอียดมากนะคะว่าแคร์เนี่ยไปมีส่วนร่วมในการฆาตกรรมได้ยังไงนะคะอยากให้ตามไปอ่านเองมันจะได้สนุกกว่านี้นะคะทุกคนสุดท้ายนะคะเพื่อนของคาเมลอนก็โยนคดีมาให้เขาทำเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะนักเขียนคนนั้นก็คือ แคลร์ค่ะทุกคน peak อีกแล้วนะคะตอนอ่านฉันรู้สึกเลยว่ามัน peak มากแล้วมันก็หักมุมตั้งแต่ต้นเรื่องอย่างนี้เลยเหรอนักเขียนคนที่เขียนเรื่องนี้นะคะทำฉัน peak มา2รอบแล้วนะคะแต่คาเมลอนก็ตะลึงเหมือนกันค่ะว่าอ๋อแคลร์เนี่ยออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเหรอแสดงว่าการที่เธอออกมาเนี่ยแล้วก็มาเขียนนิยายเนี่ยแสดงว่าเธอจะต้องการบอกอะไรผ่านนิยายหรือเปล่าคาเมลอนก็เลยรับทำคดีนะคะตื่นเต้นมากทุกคนตอนอ่านแล้วฉันตื่นเต้นมากที่สุดนะคะมันน่าติดตามมากจริงๆนะคะทุกคนก็อยากให้ทุกคนไปลองสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ด้วยกันนะคะฉันชอบมากเลยแล้วเรื่องก็เล่าย้อนไปเมื่อ2วันก่อนค่ะมีมุมที่แคลร์เป็นคนเล่านะคะแคลร์ตื่นมายามเช้าค่ะที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งซึ่งก็คือที่ไหนคะนักเรียนใช่ค่ะมันก็คือที่เกิดเหตุฆาตกรรมนั่นเลยค่ะเขาออกมาจากโรงพยาบาลได้6เดือนนะคะเพราะว่าหมอเนี่ยบอกว่าเขาหายดีแล้วเขาก็ได้กลับมาใช้ชีวิตใหม่ซึ่ง happy มากกว่าตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลมันทรมานมากค่ะในชีวิตที่เขาต้องอยู่ในโรงพยาบาลถึง10ปีกับอาการทางจิตที่เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วทุกคนตอนนี้เธอกำลังมีความสุขแล้วก็วิ่งชมนกชมไม้ชมธรรมชาติไปแต่ว่าพอกลับมาถึงที่พักกลับเจอตำรวจและคนมุงมหาศาลอยู่ที่หน้าอพาร์ตเมนต์พอเข้าไปถามก็ได้ความว่ามีคนตายเธอสงสารคนตายมากแต่แบบว่าอ๋อที่อยู่ใหม่ของฉันไม่ควรจะมาเป็นแบบนี้หรือเปล่านี่มันอะไรกันเนี่ยเธอก็คิดว่านี่มันไม่ปลอดภัยสำหรับเธอแล้วเธอก็ถามคนแถวนั้นต่อค่ะว่าสภาพคนตุยเนี่ยนะมันมีสภาพเป็นยังไงพอเขาเล่ามา flashback ก็กลับเข้ามาเลยเพราะว่ามันเหมือนกับคดีที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ10ปีก่อนที่เธอไปเกี่ยวข้องด้วยแคร์ก็เลย panic รีบขึ้นไปที่ห้องของตัวเองแล้วก็พบว่าภาพวันเก่าๆเนี่ยมันเข้ามาในหัวสมองเธอดูมีอาการที่ไม่ปกติมากแค่ดูจิตใจไม่ปกติสุดๆหมอที่บอกว่าเธอปกติอยู่ไหนฉันอยากโทรหามากเลยนาทีนั้นนะคะปกติแบบใดคะคุณหมอฉันจะล่าแบ้โอ้ my god แค่นะคะ panic สุดๆแล้วก็คิดไปต่างๆนานาถึงตอนที่ยังรักษาตัวเพราะว่ามันทรมานมากจริงๆเธอมือสั่นตัวสั่นไปหมดแล้วก็โทรหาเพื่อนที่เป็น roommate ของเธอที่ชื่อว่าเกรเซียนะคะเธอก็ปลอบค่ะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอเลยแค่นั่นนู่นนี่ตามประสาเพื่อนรักมันบังเอิญแหละจนเคสก็สงบลงได้แต่ก็ยังกลัวอยู่ดีน่าสงสัยมากนะคะสรุปแคลร์ใช่ฆาตกรไหมมันก็ยังไงยังไงอยู่ตอนอ่านไปแล้วฉันลุ้นระทึกมากว่ามันยังไงกันแน่เพราะว่า มันดูสับขาหลอกไปหมดอะฉันสนุกกับการโดนสับขาหลอกมากทุกคนแล้วเกรเซียนะคะก็มาหาแคลร์ค่ะแล้วก็บอกว่าเมื่อคืนนี้เธอไม่ได้ไปไหนเลยเพื่อนก็บอกว่าฉันเป็นพยานให้เธอได้แคลร์ก็เลยพูดมาประโยคหนึ่งว่าเขานะคะเน้นคำว่าเขาคนนั้นนะคะเขาคนนั้นฉลาดจะตายอาจจะหาวิธีทำให้ฉันออกไปฆ่าใครก็ได้เขาคือใครลึกลับมากเวอร์นะคะทุกคนแคลร์ก็ไม่หยุดกลัวค่ะเพราะว่าวิธีการที่มันเกิดขึ้นกับคนตุยคนนั้นที่เป็นแม่บ้านมันเหมือนกับคดีฆาตกรรมที่เธอไปเกี่ยวข้องนะคะเพื่อนก็บอกว่า มันเป็นแค่ความบังเอิญนั่นแหละ เขาจะเล่าวิธีการฆาตกรรมมาเลยนะทุกคนแบบมันสยดสยองมากเลยนะคะยายเกรเซียเนี่ยก็พูดว่าแต่ว่ามันก็เป็นแค่นั้นเองนะคืออยากให้ทุกคนไปอ่านนะคะว่ามันไม่ได้แค่นั้นเลย มันไม่ได้แค่นั้นเลยจริงๆนะคะ แต่ว่ายายเกรเซียพูดออกมาเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ความโหดร้ายนั้นมันไม่ได้มีความร้ายแรงอะไรนะคะ ซึ่งมันก็แปลกมากเลยนะคะ ฉันพูดออกช่องไม่ได้นะคะ เดี๋ยวช่องจะปลิวยังไงก็ ทุกคนก็ไปท้าทายจิตใจกันเอาเองว่าวิธีฆาตกรรมนั้นมัน น่ากลัวขนาดไหนนะคะ แต่ว่ามันน่ากลัวสำหรับฉันมาก แคร์ก็เลยงงค่ะว่า เฮ้ย เกรเซียเข้าใจฉันจริงหรือเปล่าทำไมถึงพูดออกมาอย่างนั้นว่าวิธีการฆาตกรรมนั้นมันไม่ได้น่ากลัว ทั้งๆที่มันน่ากลัวมาก แคลร์เนี่ยคิดเยอะมากค่ะทุกคน คุณไลท์นะคะเขียนดีมากทุกคนเซตตัวละครไว้อย่างดีเลยนะคะสองเพื่อนซีก็คุยกันไปคุยกันมานะคะ แบบเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยหรอกนะคะทุกคนไม่ใช่ว่านิยายไม่ดีหรือว่าการเขียนไม่ดีนะคะ แต่คุณไลท์เขาตั้งใจให้เราสงสัยว่าเขาที่สาวๆพูดถึงนี่คือใครและมีความสำคัญยังไงกับแคลร์นะคะ แล้วเขาก็พูดกันประมาณว่าคนคนนั้นเขาคนนั้นจะออกมาตอนเธอกลัวอะไรประมาณนี้นะทุกคน แล้วมันก็เกิดความสงสัยมากว่าเขาคนนั้นมันคือใครกันแน่แล้วจะออกมายังไง และทำไมแคลร์ถึงกลัวเขามากๆนะคะ จนแคลร์เนี่ยพูดออกมาอย่างหนึ่งค่ะทุกคน บอกว่าเขาคนนั้นเนี่ยจะออกมาหาแคลร์ในตอนที่แคลร์กลัวใช่ไหมคะ หรือว่าตอนที่แคลร์รู้สึกเหมือนเป็นเหยื่อที่ถูกกระทำฉันเนี่ยนะขนลุกมาเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้นาทีนั้นฉันรู้สึกว่า มันมีบางอย่างที่ฉันปลดล็อกแล้วแหละ ก็อยากจะให้ทุกคนไปอ่านกัน แล้วก็อยากจะรู้ว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่านะและอะไรรู้ไหมคะที่ทำให้ฉันสงสัยว่าแคลร์เป็นฆาตกรตัวจริงหรือไม่ ก็เพราะว่าแค่บอกว่าแต่งนิยายเสร็จแล้ว แต่มันเหมือนเหตุที่เกิดขึ้นกับคนที่ตุยวันนี้เลย เธอพูดขึ้นมาเองนะคะ เพื่อนก็เลยบอกเธอว่าเธอคิดมากไปมันไม่มีอะไรหรอก เพื่อนคนนี้ก็ปลอบใจสุดๆนะคะ ปลอบใจแบบแปลกๆนะคะ นางก็พูดอีกค่ะว่าเดี๋ยวถ้าเขาคนนั้นมาเนี่ยก็จะถามให้เลยว่าได้ฆ่าแม่บ้านคนนั้นไหม แคร์ก็ถามว่าใคร เธอจะถามใครยายเกรเซียนะคะ ก็บอกว่าวิโอเลตไง ฉันจะถามวิโอเลตให้ แคลร์ก็ stun ไปเลยบอกว่าไม่เคยคิดที่จะอยากจะพูดถึงชื่อนี้มาตลอดไม่อยากจะพูดถึงชื่อนี้เลย คนคนนั้นมันเหี้ยมโหดและก็ไร้ความปราณีมาก เธอไม่ชอบเขาเลยสักนิดพยายามกลบเอาไว้แต่ก็ใช่ค่ะ เขาก็ออกมาได้ทุกที และใช่ค่ะ มาถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะเดาได้แล้วว่าแคลร์เป็นโรคสองบุคลิก แสดงว่าคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้น แคลร์ก็น่าจะเป็นคนทำสินะ oh my god สงสารแคลร์มาก เพราะว่าแคลร์ดูไม่ได้อยากทำแล้วป้าแม่บ้านคนนั้นไปทำอะไรทำไม วิโอเลตถึงฆ่าเธอล่ะโอ้ฉันสงสัยมากเพราะว่าวิโอเลตจะออกมาก็ตอนที่แคลร์กลัวหรือว่ากำลังจะโดนทำร้ายไม่ใช่เหรอเอาล่ะเงื่อนงำน่าติดตามมากทุกคนสรุปว่าเขาได้ทำไหมก็ต้องไปอ่านต่อกันนะคะจากนั้นนะคะแคลร์ก็ตื่นมาด้วยความปวดเมื่อยราวกับไปวิ่งมาทั้งคืนนะคะเธอนอนไม่หลับนอนหลับหลับตื่นตื่นฝันฝันถึงวิโอเลตตลอดทั้งคืนเลยแล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่าฉันจะติดกล้องวงจรปิดจะได้รู้ว่าตัวเองอีกคนเนี่ยจะไปทำอะไรบ้างจะเอาร่างของเธอไปทำอะไรบ้างเธอก็ติดไว้ทั่วบ้านเลยนะคะแล้วก็วนคิดถึงคนที่ตุยไปนะคะที่เป็นแม่บ้านเนี่ยว่าเธอไปทำอะไรให้เธอโกรธแบบว่าทำไมวิโอเลตถึงได้ทำอย่างนั้นคือมันงงมันสับสนไปหมดนะคะแล้วนางก็โทรหาเกรเซียอีกค่ะว่าฉันติดกล้องแล้วเรียบร้อยนั่นนี่ก็คุยกันยืดยาวเพื่อนของเธอนะคะก็บอกว่าคนนั้นฉลาดจะตายไม่งั้นจะไปฆ่าคนโดยไม่มีใครสาวหลักฐานมาถึงเธอเลยได้ยังไงแคร์ก็ล้มทั้งยืนจริงเพราะว่าที่ผ่านมาเขาคนนั้นหลบเลี่ยงได้ตลอดเลยเพื่อนก็เลยบอกอีกว่าเธอไม่ต้องกลัวถ้าเธอไม่กลัวเขาก็จะไม่ออกมาและตอนนี้เธอกำลังกลัวอยู่มากแคร์ก็ยิ่งกังวลเข้าไปใหญ่ทุกคนเพราะว่าตอนนี้เธอกำลังกลัวมากเธอก็เลยคิดว่าไม่งั้นวิโอเลตก็ต้องออกมาแล้วสิมันปั่นป่วนอยู่ในหัวเธอไปหมดคนมันปั่นหัวสุดๆไปเลยเล่นกับใจแล้วก็สมองมากต้องต่อสู้กับตัวเองแล้วก็กับทุกคนด้วยนะคะทีนี้แคลร์นะคะก็เผลอหลับไปนะคะตื่นมาอีกทีก็ตอนเย็นเลยฉันระแวงมากกับทุกคนว่าตอนที่แคลร์หลับไปเนี่ยวิโอเลตเนี่ยจะตื่นมาแล้วก็เอาร่างเธอไปทำอะไรมากเลยนะคะพอนางตื่นขึ้นมานางก็ไปนั่งหน้าคอมแล้วก็ไปนั่งเช็ค feedback นิยายที่เพิ่งเขียนจบไปผลตอบรับก็คือดีมากนะคะนางดีใจสุดๆมันก็เป็นอะไรที่คอมเมนต์ในทางบวกนะคะจนมาเจอคอมเมนต์ที่พูดประมาณว่าเฮ้ยมันสมจริงเกินไปหรือว่าจะเป็นคนก่อเหตุซะเองอะไรหรือเปล่านางก็เลย panic ไปใหญ่เลยค่ะว่าต้องมีคนคิดว่าเธอเป็นฆาตกรแน่ๆเลยอะไรอย่างนี้นะคะจนเพื่อนจนเกรเซียนะคะกลับมานะคะนางก็ทักแคลร์ว่าไง วิโอเลตโอ้มาทักแบบนี้ได้ยังไงฉันสงสัยเพื่อนคนนี้ของนางมากมันดูแปลกๆอะนางเหมือนอยู่ทีมวิโอเลตหรือเปล่าเนี่ยทุกคนอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของฉันนะทุกคนก็ลองไปอ่านเองอีกแรงดูนะคะว่าจะรู้สึกเหมือนกันไหมแคร์ก็ยังถามเลยว่าทำไมถึงคิดว่าฉันเป็นคนนั้นแต่คำตอบที่ตอบมามันไม่ใช่อะทุกคนอันนี้ไปอ่านเองนะคะไม่ spoil อยากรู้ก็ต้องไปอ่านต่อเองนะแล้วนางก็พูดอีกว่าให้ยอมรับอะไรประมาณนี้นะทุกคน ยอมรับว่า วิโอเลตก็คือตัวเธออะไรอย่างนี้ตรงนี้นี่สำคัญมากนะคะซึ่งฉันจะไม่ spoil เด็ดขาดแคลร์เนี่ยก็ยิ่งสับสนไปใหญ่มันปั่นประสาทมากเลยค่ะทุกคนสู้กับตัวเองสู้กับจิตใจ อ๋อสนุกมากจริงๆนะคะทุกคน จากนั้นเรื่องก็เล่าย้อนไปเมื่อ 15 ปีก่อนค่ะ วันที่สองเพื่อนรักได้เจอกัน แล้วก็ต่างเจอเรื่องไม่ดีกันมานะคะ ดูมีปัญหาครอบครัวกันทั้งสองคนในวัยเด็กนะคะทำให้แคลร์กับเกรเซียนะคะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่นั้นมานะคะ เขาก็คอยปลอบประโลมกันนะคะ จากเหตุการณ์ไม่ดีที่เจอกับครอบครัวตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะคะ พวกเขากลายเป็นเพื่อนรักกันคอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ ตรงนี้เราจะรู้ว่าทำไมเกรเซียและแคลร์ถึงได้เป็นเพื่อนสนิทกันและอยู่กันมานานถึงขนาดนี้ ถึงแม้ว่าแคลร์จะได้เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชตั้ง 10 ปีออกมา พวกเขาก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมและกลับมาอยู่เป็น roommate ด้วยกันนะคะ และนี่แหละทุกคนในตอนนี้เรื่องราวจะบอกสาเหตุที่ทำให้แคลร์มีวิโอเลตเข้ามาในชีวิต เรื่องเลวร้าย ที่สุดทำให้วิโอเลตมีตัวตนขึ้นมาเพื่อปกป้องแคลร์ด้วยวิธีอันเหี้ยมโหดเพื่อแก้แค้นคนเหล่านั้นค่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าแคลร์พบเจอเรื่องอะไรมา ก็สามารถไปอ่านนิยายเรื่อง EITHER ฉันหรือใครในคืนฆาตกรรมที่เม็บเท่านั้นนะคะ ฉันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิปค่ะ สนุกมากเลยใช่ไหมล่ะทุกคน คือแค่ฟังฉันเล่ามันก็น่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนที่รับชมไปนะคะ ได้ไปติดตามอ่านกัน เนื้อเรื่องนี้น่าติดตามแล้วก็ลุ้นระทึกมากทุกขณะเลยนะคะ ฉันชอบวิธีเล่าเรื่องมากๆเลยนะคะ มันค่อยๆมาทีละ step หยอดขนมปังไว้ให้เราเดินตามไป แล้วก็เฉลยออกมาแบบเหนือความคาดหมายสุดๆเลยนะคะ จุดเด่นก็คือความพีคเลยค่ะเรื่องนี้ ถึงแม้จะไม่ได้เน้นเรื่องความรักแต่มันก็สนุกมาก ฉันเนี่ยเอาใจช่วยแคลร์สุดๆเลยค่ะ เพราะแคลร์ก็ดูเหมือนว่าไม่ได้อยากทำอะไรแบบนั้น แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าฉันก็เอาใจช่วยอยู่หน่อยๆนะคะ เพราะว่ามันก็เพื่อฉันรู้แล้วไงว่าทำไมวิโอเลตถึงเกิดขึ้นมาได้นะคะ ฉันก็เลยคิดว่าอ๋อสมควรแล้วแหละคนที่ตายไปนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าวิโอเลตเกิดขึ้นมาได้ยังไง ทุกคนก็ต้องไปตามอ่านกันนะคะ แต่ว่าทุกคนในกรณีของป้าแม่บ้านนะคะ ที่เพิ่งตุยไปเนี่ยฉันยังไม่รู้นะวิโอเลตทำป้าหรือเปล่า หรือว่าทำไปเพื่ออะไร หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำนะคะ อันนี้ก็วานทุกคนไปช่วยกันลุ้นไปช่วยกันอ่านอีกทีนะคะว่าวิโอเลตได้เป็นคนฆ่าป้าแม่บ้านหรือเปล่านะคะ สนุกมากจริงๆนะคะทุกคนนานๆทีจะได้อ่านนิยายอะไรแบบนี้นะคะยายไลเตอร์สเวกเกิลเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยเอานิยายแบบนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังมาแนะนำให้ทุกคนฟังสักเท่าไหร่นะคะ จนถึงตอนนี้นางยังไม่มาเล่าเองเลยนะคะ ส่งฉันฟิโอนามาเล่าแทนยายนั่นก็อ่านแต่นิยายวายแล้วก็นิยายชายหญิงส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเซลล์ๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ แต่นิยายเรื่องนี้นะคะมันระทึกดีมากมากเลยนะคะทุกคนถูกใจแฟนซีรีส์ฆาตกรรมอย่างฉันมาก ฉันเนี่ยเป็นคอซีรีส์ฆาตกรรมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Criminal Minds นะคะSherlock Holmes อย่างเงี้ยนะคะฉันก็ดูทุกซีซั่นเลยนะคะฉันก็เลยชอบอะไรแบบนี้มากๆเลยนะคะก็อ่านแล้วก็อยากจะอ่านต่อไปเรื่อยๆค่ะชอบความปั่นประสาทมากๆนะคะชอบการโดนหลอกในเรื่องมากฉันชอบโดนนักเขียนหลอกที่สุดเลยนะคะมันเป็นความรู้สึกที่แบบโอ้เขาทำสำเร็จแล้วล่ะเขาทำสำเร็จที่หลอกฉันได้แสดงว่านิยายเรื่องนี้มันสนุกสุดๆไปเลยนะคะและฉันก็เข้าใจตัวละครสุดๆเลยนะคะว่าเขาสับสนมากแค่ไหนนะคะมันไร้ที่พึ่งขนาดไหนแล้วก็หาทางออกไม่เจอขนาดไหนนะคะฉันเอาใจช่วยตัวละครสุดๆเลยค่ะเป็นนิยายอีกเรื่องที่ควรค่าแก่การอ่านมากจริงๆนะคะยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปอ่านนิยายเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะอ่านได้ที่เมปเท่านั้นนะคะทุกคนมีแต่ฉบับอีบุ๊กเท่านั้นนะคะไม่ได้ลงที่ไหนอีกไม่ได้มีใน list อะไรหรือว่าอื่นๆนะคะสามารถอ่านได้เป็นฉบับของอีบุ๊กเท่านั้นนะคะราคา252 บาทเท่านั้นค่ะลดราคาจาก359 บาทนะคะสำหรับนิยายแนวนี้ถือว่าราคาถูกมากเลยนะคะโปรโมชั่นเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะรีบไปสอยมาครอบครองกันนะคะทุกคนสนับสนุนคุณไลค์กันไปเยอะๆนะคะเราจะได้เอานักเขียนนิยายสายสืบสวนสายฆาตกรรมมาแนะนำอีกนะคะมันไม่ได้มีบ่อยๆแน่ๆเลยนะคะไงก็ลองไปอ่านกันดูได้ค่ะเพราะว่าโลกนี้ยังมีผลงานอีกมากมายหลากหลายมากๆเลยนะคะก็เหมือนกับรสชาติอาหารนะคะที่มันมีหลากหลายรสสับเปลี่ยนไปมาบ้างเราก็จะได้เจอรสชาติใหม่ๆที่ถูกใจนะคะทุกคนเผลอๆอาจจะลืมรสชาติเดิมไปเลยก็ได้นะคะเอาล่ะค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันฟรีโอนาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่มาเจอกันในวันนี้ก็ฉันก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้เจอกับฉันในอีกเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าก็ไม่ง่ายนะคะที่ฉันจะได้ออกมาแบบนี้ยังไงก็ฝากทุกคนจดจำฉันไว้แล้วก็คิดถึงฉันเยอะๆนะคะเผื่อ Writer Swaggirl จะให้ฉันออกมาอีกนะคะก็ขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขกันมากๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสาวๆ บาย <laughs> โอ้ยเจ็บคอ <laughs> โอ้ยฉันทำบ้าอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ไหวละไปดีกว่า <coughs> คอจะแตก